ตามไปเบิ่ง โอ้โห นี่ให้กินแล้วไงอ่ะ โอ้โหเดิน เดินปีไปเลยไปทำอะไรล่ะ โอ้จับลูกแพะแหม นึกว่าอะไร โอ้นี่กี่วันแล้วเนี่ยกี่วัน
สามวัน
ฮะ
สามวันแล้ว
สามวันแล้วโอ้โหทำไมหน้าถึงได้ย่นขนาดนั้นนะ
ตัวเท่าลูกไม้
สามวันแล้วโอ้นี่ ยามเย็น กินดีๆเลยนะครับ มาหมดแล้วเนี่ย
ใส่
โอ้โห
ทยอยใส่อ่ะ
เรามีสายพันธุ์แบ่งปันนะครับผมสำหรับแกะนะครับผมเนาะเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้าน ถ้าอยากจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแกะอยากทดลองเลี้ยงนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์ พูดคุย โทรมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับผม คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะครับ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจสัตว์เศรษฐกิจครับผมสัตว์เศรษฐกิจ เลี้ยงง่ายขายง่ายนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจนะครับ กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับผมมีพื้นที่ว่างนะครับผมนะไม่ได้ทำอะไรพื้นที่ดอน ก็ลอง เอาแพะเอาแกะไปเลี้ยงดูนะครับผมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยง นะครับ เลี้ยงแล้วอยู่ได้แบบสบายๆครับผมจากปากเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงผมต้องหน่อยตามไปเบิ่งนะครับผม เราเลี้ยงมานานกว่าสี่ปีห้าปีแล้วนะครับ อยู่ได้แบบสบายๆนะครับ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะสัตว์เศรษฐกิจครับผมเลี้ยงสร้างอาชีพนะครับ หลายท่านคอมเมนต์ว่าเลี้ยงและขายที่ไหนนะครับผมนะ มันมี ทั้งตลาดเนื้อทั้งตลาดสายพันธุ์นะครับผมนะ ก็แบ่งปันสายพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรไปทำสายพันธุ์ต่อ อ่าไปตลาดเนื้อต่อนะครับผมนะก็ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ คือสัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงเพื่อการบริโภคนะครับผม ก็เลี้ยงเหมือนวัวเหมือนควายนะครับพูดตรงๆเลยเหมือนวัวเหมือนควายนะครับผม พี่น้องเกษตรกรหลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ดูแล้ว ชอบดูแล้วเป็นแนวทางก็อย่าลืมกดแชร์ไว้นะครับ เผื่อสักวันหนึ่งท่านอาจจะสนใจอยากเลี้ยงนะครับ เพราะเราเลี้ยงแบบคอกนอนดินนะครับผมยืนโรงเรือนคอกนอนดินง่ายๆนะครับ มีหลังคาล้อมรั้วมีพื้นที่ดินให้นอน ทำความสะอาดทุกวันนะครับผมนะเพื่อสุขภาพแพะแกะของเรา แล้วก็กลางคืนเราก็จะมีฟางแห้งเข้าไปปูโรงเรือนนะครับผม ตอนที่ยังไม่ปูโรงเรือนเราก็จะ พาพี่น้องเกษตรกรเราชมประมาณนี้นะครับผมก็จะเกลี้ยงๆอย่างนี้ทุกวันนะครับ เกลี้ยงๆแบบนี้ทุกวันนะครับ ที่แขวนเนี่ยเป็นแพงโกล่าแห้งนะครับผมหญ้าแห้งแพงโกล่าแห้งได้กินนะครับ เนี่ยพอเข้าโรงเรือนปุ๊บก็จะปูพื้นตรงเนี้ยนะครับ ปูพื้นนอนให้อย่างเงี้ย ข้าวโพดสับนะครับ ข้าวโพดสับ ไปกินเช้าเย็นนะครับ กลางวันก็กระถินคนจะสู้แกะไม่ได้แล้วครับ คนจะสู้แกะไม่ได้ครับลุย แกะลุยแล้วนะครับแกะลุยแล้วนะครับ ทั้งแพะทั้งแกะลุย โอ้โห กินดีจัดนะครับนี่ โอ้โหเหยียบเหยียบเหยียบเราอีกเหยียบเราอีก แนะนำให้ใส่รองเท้าบูทนะครับไม่งั้นเล็บหายนะครับ โอ้ ก้อนใหญ่แท้ มีดังโป๊กด้วยนะครับ แสดงว่ามีการเคาะเกิดขึ้น บอกใส่หน่อยนึงอะไรเยอะขนาดนั้น ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง